สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราก็จะกลับมารีวิวฟิกเกอร์โมเดลอีกแล้วนะทุกคนใครที่ยังไม่ได้ดูการรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูละกันนะครับผม ก็คลิปนี้เราก็จะมาตัวนี้ครับผม Predator นะครับ เป็นภาคต่อจากPredator ที่เราเคยรีวิวไปนะครับ ตัวนี้เป็น predator2 นะครับ ทางนอกเนี่ยเขาจะอ่านเป็น predator นะครับ แต่ไทยเราเนี่ย เราจะอ่านเป็น predator ใครจะอ่านแบบไหนก็ได้นะครับผมไม่ต่างกันนะ ความหมายมันก็เป็นนักล่าเหมือนกันนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะมีงานไม่ใช่กล่อง Ultimate ครับ ผมขอเรียกเป็นแพ็คเก่านะครับ แพ็คเก่าเนี่ยก็คือจะมีเนี่ยของแถมน้อยมากนะครับ น้อยชิ้นมาก บางตัวเนี่ยอาจจะแถมมาแค่ disc ตัวเดียวเองนะ ถ้าเป็นตัวเก่าอ่ะ คือเขาจะขายแยกกันระหว่างตัวที่ใส่หน้ากากกับตัวที่ถอดหน้ากากนะ unmask นะ ถ้าเราอยากได้ City Hunter แบบนี้เราก็ต้องซื้อ 2 แพ็คนะครับ แต่ตัวนี้เป็นกล่อง Ultimate ที่ทาง NECA เขาทำออกมา มีอุปกรณ์มาครบและเยอะกว่า
Okay.
คุ้มกว่านั่นเองนะทุกคน เอาง่ายก็คือเป็นงานใหม่ <laughs> ก็ต้องดีกว่างานเก่า แต่ไม่ได้ดีไปซะทุกจุดนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เจ้าตัวนี้กันเลยแล้วกันนะครับผม ก็ตัวนี้ก็เป็น predator 2 นะครับ ชื่อของมันเป็น ตามหน้ากล่องเลยนะ เป็น City Hunter นะครับผม หนังที่ฉายเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณปี 1990 โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้เนาะ Predator 2 บดเมืองมนุษย์นะครับ ถ้าเราย้อนไปภาคแรกที่ลุงอาโนแสดงนะครับ เป็นดัชนะ อันนั้นก็จะเก่ากว่า แต่ไปสู้กันในป่านะครับ แต่ภาคนี้เนี่ยบอกเลยว่ามาสู้กันบนเมืองแล้วไม่สู้กันในป่าแล้ว ภาคนี้ก็เข้มข้นกว่าเดิมนะครับ จะประมาณว่าตัวเอกเนี่ยไมค์เฮลิแกนเนี่ยต้องตามสืบเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องสมาชิกเพื่อนๆก็จะเริ่มหายไปทีละคน2คนโดนเก็บนะประมาณนั้นก็รู้ทีหลังก็เป็นพวกต่างดาวนั่นเองนะครับผม Predator 2 นะ City Hunter นะครับ ด้านข้างกล่องเนี่ยก็จะเขียน Predator 2 เหมือนเดิมครับ ค่าย NECA Real Toy นะครับผม ค่าย NECA ด้านหลังกล่องก็จะมีเรื่องราวโดยย่อนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยแนะนำไปดูก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้อินกับฟิกเกอร์โมเดลเราจะได้รู้เรื่องราวนะครับ ส่วนมากอะฟิกเกอร์โมเดลที่เขาทำแบบเนี้ยจะออกมาเพื่อกับคนที่ชอบภาพยนตร์นะสำหรับเราดูภาพยนตร์แล้วเราชอบเราก็มาเก็บโมเดลมาสะสมโมเดลแบบนี้นะครับผม มันจะเปิดได้แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นกล่องUltimate ก็คือกล่องแบบนี้เนาะเป็นแพ็คแบบนี้นะครับ ด้านในก็ของให้ประมาณนี้ ภาคสองนี้ต้องบอกเลยครับว่ายังออกมาไม่หมดนะครับ ก็ยังขาดประมาณ 2-3 ตัวเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่กำลังทยอยออกมานะ ก็ภาคนี้ก็มี Predator หลายตัวในภาพยนตร์นะครับผม ก็เลยทำให้ เราในชาวนักสะสมฟิกเกอร์โมเดลเนี่ยชื่นชอบนะเพราะว่ามันมีหลายตัวในภาคนี้ครับเป็น 10 ตัวนะครับในเซตของภาค predator 2 นะคนให้เราตามเก็บกัน มันก็จะมีฟิกเกอร์โมเดลแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆพวกอาวุธพวกหัวเปลี่ยนพวกเอฟเฟกต์เสริมต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเลยก็ว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับส่วนตัวนี้ผมได้มาเป็นมือสองนะทุกคนวัสดุของมันเนี่ยก็จะเป็นพวกยาง PVC เนาะส่วนสเกลของโมเดลตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ1:10นะ ของที่ให้มาเนี่ยก็จะมีหัวที่แบบว่าถอดแบสนะครับ ผมชอบนะมันสีสันก็สวยดีนะ เป็นยาง PVC นะสามารถดัดได้เส้นๆเลย Dead Rock Dead Rock ส่วนมือเนี่ยก็จะให้มา1คู่นะครับมือกำคู่หนึ่งแล้วก็มือแบคู่หนึ่งนะครับผมมือที่ให้มานะก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนดิสนะครับ ที่เอาไว้กับกระเป๋าด้านข้างของ Predator ได้นะครับอันนี้ในหนังเนี่ยถ้าใครดูในหนังก็จะรู้ว่าใช้ยังไงนะตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าอาวุธหลักๆของภาคนี้เลยนะ ตัวนี้ก็อุปกรณ์เสริมอีกชิ้นนะครับแต่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันใช้ทำอะไรนะแต่ว่าอันนี้เอาไว้ติดที่ตรงข้างขานะครับและก็เป็นอีกชิ้นนะอันนี้ตัวนี้เป็น คล้ายๆว่าอาวุธเอาไว้ยิงปืนอันนี้จะติดอยู่ข้างแขนของ Predator เราสามารถเลือกเอาว่าเราจะใช้ตอนมันแบบ เป็นตัวไหนนะมันมีให้เลือก2ตัวนะเดี๋ยวจะลองติดให้ดูเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะไอ้2ตัวนี้ต่อมาก็จะเป็น part นะครับอันนี้เป็นเอฟเฟกที่ยิงจากปืนที่อยู่บนไหล่นะครับของ Predator นะอันนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะเพราะตัว Jungle ที่ผมรีวิวไปรอบที่แล้วก็มีเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นเอฟเฟกไฟสีออกส้มๆหน่อยนะไปก็จะเป็นอาวุธตัวนี้เป็นหอกขอเรียกว่าเป็นหอกละกันนะครับผมมันมีชื่ออยู่นะแต่ผมจำไม่ได้ก็เรียกหอกละกันหอกที่ยังไม่ได้กางออกมานะครับผม รายละเอียดดีอยู่นะครับผม ส่วนถ้ามันกางออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบตัวนี้อันนี้คือกางออกมาแล้วนะอยากให้ NECA ทำเป็นแบบนี้มากกว่านะสีที่มันแบบว่าตอนมันหดอ่ะมันสวยกว่าแต่ทำไมไม่รู้ว่ามันกางออกมาแล้วสีมันเปลี่ยนนะอันนี้เนี่ยอันนี้ขอแซะหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ตลกดีนะครับผมสีมันเปลี่ยนได้ไงเนาะนี่ก็แปลกเหมือนกันไปแล้วมาดูชิ้นสุดท้ายนะครับที่ให้มาก็จะเป็น นี่เลยนะครับ หัวกะโหลกนะครับผมก็ Predator มันก็ชอบ สะสมพวกหัวกะโหลกอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะนี่ก็แถมมาครับหัวกะโหลกเดี๋ยวหน้ากากเนี่ยเวลาเราดูคล้ายๆว่าตาข่ายนะ ตรงดวงตาเหมือนเป็นตาข่ายอันนี้นี่ทำดูสมจริงมากอันนี้ชอบเลยนะครับผม พวกนี้แล้วก็จะมีปืนคาดไหลมาให้นะครับผมก็ถือว่าใส่ใจรายละเอียดที่มีมาให้เราได้เล่นกันแค่นี้อันดึงมา ยืดเข้าออกได้แค่นี้ก็โอเคโอเค ดีกว่าไม่ทำมาแล้วกันนะ หรือว่าการหายตัวอะไรของ Predator ก็จะบังคับจากจุดตรงนี้นะพลีชีพอะไรก็ตรงนี้เลยนะ แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมเปิดฝั่งนี้นะครับ จริงๆในหนังมันต้องเปิดมาฝั่งตรงนี้นะ เปิดขึ้นมาฝั่งตรงนี้นะ ก็เป็นทุกตัวเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมดูผิดหรือเปล่านะ แต่จริงๆถ้าจะให้ดูดีมันก็ต้องเปิดจากฝั่งอย่างนี้เนาะ แอบงงๆกับ NECA นิดนึงนะ จริงงงจริงเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นว่าอะไรนะ เนี่ยไหมตรงส่วนเนี่ยก็จะมีรูให้เราเสียบอุปกรณ์ที่ให้มาส่วนหน้าและด้านหลังนะครับ โดยทั่วไปของโมเดลก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนอ c เซสซอรี่ที่ให้มาเห็นเด่นๆเลยก็เป็นกระเป๋านะครับสำหรับหัวกะโหลกที่ให้มาเราก็สามารถเอามาถือแบบนี้นะ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมว่าจะจัดมันยังไงนะ ที่ให้มาเป็นตัวใส่หน้ากากนะ นี่ก็ถอดออกมานะครับ เปลี่ยนหัวไปเลยดึงออกมาเลยครับ เป็นจอยอยู่ด้านใน อันนี้ก็เป็นตัว unmask นะ ไปดูรายละเอียดกัน สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เวลาถอดหน้ากากออกมานะครับ ก็จะได้เห็นเป็นหน้าตาที่แท้จริงของเจ้ายวดจาเขาเรียกว่ยวดจานะเผ่าพันธุ์ยวดจา ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับเจ้า City Hunter นะครับ เดี๋ยวเราไปดู insert กันแล้วกันว่าการจัด action ของมันเนี่ยจะออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการรีวิว City Hunter นะฮะฝากติดตามด้วยนะครับกับการรีวิวคลิปเจ้า Predator แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นฟิกเกอร์โมเดลแบบไหนผมก็จะหามาให้คนได้รับชม ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ